นี่แล้ว หลายก็สิเป็นหยังเราเพื่อถ้ากินมื้อหน้าได้ พู้นน่ะครับ ซดเอาซดเอาเลย สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่อง My On นะครับ มื้อนี้ก็วันหยุดสิพามาเฮ็ดสปาเกตตีนะครับ อันดับแรกเฮ็ดสปาเกตตีนะครับ เราก็สิต้มน้ำก่อนครับ นี่ครับต้มน้ำไว้ อุ๊ย ตีน ตีนนะครับ ตีน เอาตีนออกจักหน่อยก่อน ครับผม อ่า หลายคนที่สงสัยนะครับ เพราะว่าแจง My On ไปไสนะครับผม อ่า แจง My On ก็อยู่หลังกล้องแล้วครับ
สวัสดีค่ะ อยู่หลังกล้องจ้า มื้อนี้ บอลว่าสิเฮ็ดสปาเกตตี้อิหยังเกาะ
อ่า สปาเกตตี
สปาเกตตี้หยังเกาะ
ผัดกะเพรา
โอ้ สปาเกตตี้ผัดกะเพราค่ะ แล้วจักสิจักสิเป็นแนวใดเนาะจ้ะก็บ่เคยกิน เฮ็ดแต่กะเพราล่ะเป็น สปาเกตตี้เฮ็ดบ่เป็น บอลได้ว่าสิเฮ็ดสู่กินค่ะ เพราะว่าบอลเป็น อิหยังเกาะพนักงาน
ครับผมผมก็
พนัก
จากประสบการณ์พนักงานพาร์ตไทม์นะครับผม สามสี่ปีก็พอมีความรู้มาแหน่ในการเฮ็ดสเต็กสปาเกตตีนะครับ ก็
เฮ็ด
ก็มื้อนี้
งานพาร์ตไทม์อยู่ไส
ก็อยู่ในร้านอาหาร ร้านแรกที่ผมเฮ็ดก็ เอ่อ เป็นร้านอ้ายเนาะครับ แล้วก็ร้านรองลงมาร้านน้องนะครับ ร้านแรกก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับ เป็น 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 อ่า พนักงานบริการ service อยู่ข้างนอกก่อนครับ ก็ได้ความรู้ สเต็กมานิดนึงก็ไปถามอ้ายที่เฮ็ดอยู่สเต็กว่าย่างจั่งใด แต่ร้านอ้ายนี่ สเต็กเขาบ่ได้ย่างในแบบเตาแบนเดอร์ถ่านเดะครับ เขามีเครื่องย่างอย่างดีเลย เขาสิมีเตา เตาย่าง เราก็แค่เอาเนื้อนะครับ ไปใส่ถาด ถาดเหล็กเนาะ แล้วก็ซุกเข้าไปเลย ตั้งเวลาอยากได้ความสุกระดับใด
อืม
มันก็สิได้เลยแต่ร้านที่สองที่ผมไปเฮ็ดนี่
อ๋อคือดีแท้
แรกแรกผมเข้าไปก็ไปเป็นพาร์ตไทม์นี่ล่ะ ไปอยู่บริการก่อน
อืม
เออ ผมก็อยาก เออ อยากสิมีความรู้ติดตัวเลยเข้าไปย่างสเต็ก บัดนี้เขาบ่ย่างคืออยู่อันนั้นบริษัทใหญ่เดะบัดนี้
อืม
เขาย่างเป็นเตาแบนบัดนี้
อื
เว้ย
ม
เหงื่อไหลออกพรากๆอยู่ เข้าไปแรกแรก
อืม
อุ๊ย น้ำลายฟง
<chuckles>
ก็มีความรู้ในการย่างสเต็กครับผม แล้วก็ บัดนี้ก็ไปเห็นเอื้อยเขาเจ้าผัดสปาเกตตีนะครับ โอ้ คือเป็นตาม่วนแท้
อืม อืม
ก็ได้ลองไปแบบย้ายงานไปเฮ็ดสปาเกตตี ก็ได้มีความรู้มานิดนึงครับว่าจะมาแชร์ว่าการต้มสปาเกตตีต้องเฮ็ดจั่งใด เคล็ดลับในการเก็บจั่งใดนะครับ
โอ้
ก็ที่ว่าสิผัดใส่กับผัก ผัดกะเพราก็ญ้อนว่า สปาเกตตีมันก็ส่วนมากก็มีแต่แบบ วัตถุดิบหลายหลายนะครับ ของซุมฝรั่งเขากินก็มี
อืม
อิตาเลียนแหน่ อิหยังแหน่ ผัดขี้เมาเราก็มี เราก็แบบเอาบ้านบ้านเลยครับ ใส่ผัดผัดกะเพรา เราอยากแบบ เออ ลองมาใส่เบิ่ง
โอ้กินได้บ่เนาะ
ว่าเนี่ย อาหารกับวิทยาศาสตร์ก็คือกันล่ะครับ ต้องทดลอง
อ้วนน่ะ
เออ อีหลี สูตรหลายหลายสูตรเขาก็ทดลองมาเบิดแล้วครับ ว่ามันแซ่บถ้าแซ่บเขาก็เอามาเฮ็ดขายให้เรากินนี่ล่ะ
อืม
มื้อนี้ก็ลองมาใส่กับผัดกะเพราเบิ่ง
อืม
เปลี่ยนจากข้าวไปเป็นเส้นครับ ผู้ใดแบบเบื่อข้าวแล้วก็ ส่วนมากคนเบื่อข้าวก็ส่วนมากกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ บัดนี้เราก็ลองมาเปลี่ยนเป็นสปาเกตตีครับ
อืมใส่บัดเส้น
เส้นสปาเกตตีวันนี้เราก็ไปซื้อมา
แพงบ่เนี่ย
ประมาณห้าสิบถึงหกสิบบาทครับ ตัวนี้
โอ้ก็บ่แพงซื้อได้อยู่
ห้าร้อยกรัมนะครับ ตัวห้าร้อยกรัม ถึงถ้าเราสิต้ม ถ้าเราสิต้มเทื่อละแบบหน่อยหนึ่งน่ะมันเปลืองแก๊สครับ เพราะว่าเราต้องต้มน้ำร้อนนะครับ ผมเลยมีแนะนำ มี มีวิธีแนะนำคือว่าต้มเบิดเลย แล้วก็สิมาบอกว่าเราต้อง เราสิถนอมมันจั่งใด ก็เก็บไว้หลายหลายอยู่ครับ
อืม
เรา เรา ยามเราอยากกินแม่นบ่ครับ เราก็มาลวกแค่สิบห้าวิลงในน้ำร้อนร้อน แค่มันอุ่นซื่อซื่อครับ เราก็แช่ทิ้งไว้หรือว่าผู้ใดมีเตาเวฟอยู่บ้านก็เข้าเข้าเตาเวฟยัดแล้วก็มาผัดได้เลยจั่งซี้แหมครับ ดีกว่าเราสิมาตั้งเตาน้ำหลายหลายสั่วสิร้อนอีกเนาะครับ
อืม
เคล็ดลับในการเฮ็ดให้เส้นมันมีรสชาติเนาะครับ ผมก็สิแนะนำแบบบอกว่าให้ใส่เกลือครับผม
อัน
ที่ใส่เกลือนี่ก็ญ้อนว่าอยากให้เส้นของเรานะครับมีความนัวหรือมีรสชาติจักหน่อย เวลาเราผัดไปมันก็สิมีแบบกลมกล่อมนะครับ เกลือเราก็สิใส่ประมาณ
อืมใส่ส่ำใดอะ
หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะก็ได้ครับ ปรับ ปรับต่อน้ำสี่ลิตรเนาะครับ มีแต่น้ำมัน
<laughs>
ใส่น้ำมันไปจักสองช้อน
อืม
สิว่าเฮ็ดให้เส้นบ่ติดกันก็
อ๋อเอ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 อใช่ใช่ใช่ต้องทิ้งไว้เท่าใดนี่น้ำ
เป็นไปได้เดะครับ น้ำมันต้องให้มันเดือดคักคักครับ เพราะว่าถ้าน้ำบ่เดือดเวลาต้มสปาเกตตีน่ะมันสิเฮ็ดให้เส้นแบบ ถ้าเป็นทางศัพท์วิชาการมันสิบ่ดันเต้เส้นน่ะ
ดันเต้คือหยังเนาะบัดนี้
เป็นความสุกของเส้นแบบในเส้นที่มีความแบบพอดีจั่งซี้แหมครับ
โอ้ดันเต้เท่ากับว่าเส้นพอดี
เออ อันนี้ก็เบิ่งจากรายการอาหารมานะครับ ผมก็เบิ่งจากอาหาร MasterChef MasterChef
โอ
สิมีเชฟคนหนึ่งว่า
้
โอ้ เส้นดันเต้มากเลยจั่งซี้นะ
โอ้ <laughs> ระหว่างที่ท่าน้ำเดือดเนาะจ้ะเราก็มาเตรียมวัตถุดิบก่อนเนาะค่ะวัตถุดิบก็มีหยังแหน่ครับ
วัตถุดิบก็คือผัดกะเพราทั่วไปเลยครับผมบ่มีหยังมาก เพราะว่าเราก็เอาแบบบ้านบ้าน
อืม
แบบคนก็เฮ็ดกินนำได้เนาะครับ ก็ผัดกะเพรานี่ล่ะ
อ่า อันเครื่องปรุงก็ผัดกะเพราซอสหอยหยังนี่บ่
แม่น
ธรรมดาแม่นบ่อ่าโอเคใบกะเพรา
แต่ผู้ใดอยากได้สูตรขี้เมาหรืออิตาเลียนมาเฮ็ดกินก็คอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืมเฮ็ดให้กินเนี่ยบ่เคยกินบ่เคยกินจักเที่ยว่าย้านมันแพงแหม
บ่แพงเพิ่น
เป็นตาเป็นอาหารอิหยัง
อ่า ผมสิบอกให้ฟังครับ ซุมสเต็กหรือสปาเกตตีนี่ มันบ่ได้แพงหรอกครับ ถ้าเรามาเฮ็ดกินเอง ที่มันแพงนำห้างญ้อนว่า เอ่อ ค่าเช่าที่เขาแหน่ ค่าพนักงานเขา แล้วก็ค่านั้นค่านี้
อืม
มันก็เลยแบบว่า เออ มันเลยดูแพงเทิงห้าง ต้นทุนมันก็บ่ได้สูงขนาดนั้นเนาะครับ แต่เราสิเฮ็ดกินเอง
คันซั้นก็มาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งเผื่อเพิ่นเฮ็ดตามได้
อืม แต่มันน่ะ ข้อเสียมันคือว่า
อืม
ถ้าเราสิเฮ็ดแบบให้มันแบบคือเลยมันก็ยากแหน่เพราะว่าวัตถุวัตถุดิบอือมันหลาย
บ่เป๊ะแม่นบ่เพราะเครื่องวัตถุดิบมันก็อืม
เครื่องเทศเรากับเขาเจ้ามันบ่คือกัน
อืม
อันจุดด่างของกระเทียมซี้เขาห้ามกินนะครับ เพราะว่ามันเป็นเชื้อรา มันจะเขาว่ามันบ่ดีต่อร่างกาย
อืม
อันนี้ก็ไปอ่านมาคือกัน จักแม่นบ่แม่น
<laughs>
เชื่อหยังหลายบ่ได้ดอกครับซุมื้อนี้ กินหยังก็เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายเบิด
ดูแลสุขภาพเด้อจ้ามื้อนี้เราก็ไปฉีดวัคซีนมา
พริกเราก็บ่ใส่หลายดอกมันเผ็ด ใส่จั่งซี้ไปเลยครับ เราอยากได้เผ็ดก็ใส่หลายเนาะ นี่ล่ะครับใบกะเพราเรา ก็สิผู้ร้ายจักหน่อยเนาะ
<laughs> ซื้อมาแต่มื้อใดบุ
ซื้อมาแต่ใดบุนี่ บ่มีเวลาเฮ็ดกินว่าสิเฮ็ดหลายมื้อแล้ว ก็เราก็
บ่มีเวลาค่ะพี่น้อง ต้องท่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเนาะค่ะ
ผัดกะเพราขาดบ่ได้ก็คือใบกะเพรานี่ล่ะครับ อันนี้เราก็บ่ แล้วแต่ความมักครับ แต่มักกินแบบกะเพราแรงแรงเราก็ใส่หลายจักหน่อย
อืม
อันนี้เราก็ใส่พอมันได้กลิ่นกะเพราหอมหอมซื่อซื่อ
โอเคค่ะ
เด็ดเอาแต่ใบงามครับ
<laughs>
สิถิ้มก็เสียดายเว้ย
เออเอา
มันก็มีหม้องงามมันอยู่ ผัดกะเพราก็ต้องมีหมูเนาะครับ ก็
หัวหมูสับ
มื้อนี้เราเป็นหมูสับ อันนี้
ปกติเขาใส่หยัง
ฟรีซ ไว้ในตู้เย็น ก็เลยมีน้ำจักหน่อยนะครับ
ใส่หมูชิ้นได้บ่
หมูชิ้นก็ใส่ได้ครับผม คันอยากให้ดีให้แซ่บเลยก็แนะนำเป็นเบคอน เบคอนนี่จะสุดยอดครับ เบคอนนี่มันสิผัดใส่
โอ้ยมันแพงเว้ย
อืม เราว่าเป็นผัดขี้เมา ผัดอิตาเลียนนี่ เขาจะมักเอาเบคอนเนาะ ฝรั่งเขาจะกินบ่กินหมู
อืม
ซุมนี้เดะ เขาสิกินซุมเบคอนเนาะ อืม
อืม
ต่อไปเราก็สิต้มเส้นเนาะครับบัดนี้ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว
โอ้ น้ำเดือดแล้ว โอ้ น้ำคือหลายแท้ต้องใส่น้ำหลายปานใด
แม่นเราต้มเทื่อเดียวเดะ มันหลาย น้ำประมาณจักสามสี่ลิตรต่อห้าร้อยกรัมเนาะ วิธีในการต้มเนาะครับ เราก็สิต้มเบิดเลย
เบิดได้บ่เบิดห่อได้บ่
ต้มเบิดห้าร้อยเบิดห่อเลย
บ่หลายปะโถ่ว่ะ
หลายก็สิเป็นหยังเราไว้ถ้ากินมื้อหน้าได้ มันมีวิธีที่จะเก็บได้อยู่
ตอนเอ่อต้มเสร็จแล้วก็เก็บได้บ่
แม่น ต้มแล้วเราก็มีวิธีเก็บมันอยู่ การต้มนี่ เราสิต้มเก้านาทีนะครับ
เก้านาที
แม่น อันนี้ก็ตามแล้วแต่ยี่ห้อ
อ๋อ
บางห่อมันก็ประมาณเจ็ดถึงแปดนะครับ แต่บางยี่ห้อก็เก้า แต่ตามมาตรฐานแล้วผมว่าถ้าบ่มีเขียนข้างซองก็เอาเก้า แปดถึงเก้านาทีเลยครับ
อ๋อ
สองนาทีแรก สองนาทีแรกเราสิคนเนาะครับ คนต่อเนื่องก่อนเพื่อบ่ให้เส้นมันติดหม้อ คนไปเลยครับ แฮ่งคนดู๋ดู๋แฮ่งดีครับ เพื่อบ่ให้เส้นมันติดหม้อเนาะ
อืม
แฮ่งยี่ห้อแพงสีของสปาเกตตีแฮ่งเป็นสีทองครับ อันนี้ก็เราก็บ่ได้เอาราคาที่สูง ราคาพอดี นี่ครับประมาณแปดเก้านาทีนะครับ เส้นมันก็จะพอดีแล้ว เราก็จะปิดแก๊สได้บัดนี้
ซิมเบิ่งได้บ่
โอ้ คือตาปานบ่ร้อนเนาะ
<laughs>
ผู้ใดบ่มั่นใจก็ลองตักมาชิมนะครับ
ต้องรสชาติจั่งใดบ่ต้อง
ถ้า ถ้ามันสุกแล้วนี่ แกนข้างในมันน่ะ มันสิบ่มีความแข็งเลย มันสิเป็นแบบยำไปแบบ อ่อนไปเลยครับผมถ้ามันแข็งอยู่เราก็ลองต้มเพิ่มไปจักอีกหนึ่งถึงสองนาทีเนาะครับ
อืม โอเคค่ะ
เป็นไงครับโอ้หลายอยู่เดะนี่ครับ นี่ครับถ้าเราคนเรื่อยๆครับอ่าเส้นมันสิบ่ติดหม้อนะครับถ้าเราคนเรื่อยๆคนต่อเนื่องถ้าเราบ่คนต่อเนื่องเนาะครับมันสิติดหม้อแล้วเส้นมันจะเกาะกันเป็นแพ
อืม
ต่อไปเราก็สิล้างเส้นนะครับก็คือล้างซุมแบบ มันเป็นแป้งครับอาจสิมีแบบนั่นแหน่ สะอาดมันนั่นล่ะ นะครับเส้นมันได้แล้วมันก็สินะครับ ต่อไปเราก็สิช็อก น้ำก้อนนะครับ ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดเฮ็ดงานพาร์ตไทม์อยู่บริการคนลาวมากินสเต็ก อ้ายอ้ายเอาน้ำก้อนให้แหน่ ไปยืนงงบักโดน อิหยังน้อน้ำก้อนเนาะบาดนี้เนาะ ครับสิว่าเป็นน้ำแข็งก็ น้ำแข็งบ่เหรอก็ลองไปโอ้แม่นอีหลี คนลาวเอิ้นน้ำก้อนเด้อครับพี่น้อง <laughs> น้ำแข็ง
ก็มันน้ำก้อนแหม
ก็แม่นอยู่
ก็เพิ่นก็เอิ้นถูกแล้วเนาะ
<laughs> ก็เอิ้นตรงตัวโพด
โอ้ใส่น้ำแข็งแนวนี้ติ
แม่น นี่แหละครับที่เฮ็ดให้เส้นอ่า เราน่ะสามารถเก็บได้ละได้โดนเราช็อกเสร็จบ่ครับเราก็ลงให้มันสะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำเสร็จปั๊บเราก็ใส่ถุงพลาสติกใส่แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับผมเพราะว่ามัน เก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยล่ะดีบ่ดีได้ได้เป็นเดือนถ้าเราเอาไว้แบบอุณหภูมิที่เย็นนะครับ
อืม ถนอมอาหาร
แม่นเป็นการแบบเราก็ได้ยามเราอยากกินบ่บ่ได้บ่ต้องมาค้างน้ำ ก็ ลวกเลยลวกเส้นจักหน่อยจักสิบห้าวิจั่งซี้ บ่ต้องได้ต้มน้ำหลายถ้าผู้ใดเรือนผู้ใดมีเตาเวฟก็เอาเข้าเตาเวฟจัก สามสิบวิจั่งซี้เราก็เอามาผัดได้เลย ใส่ลงไปช็อกไปเลย โอ้บ่ทันใจเว้ย
<laughs>
ลืมใส่เลยครับ เราก็ช็อกน้ำเย็นประมาณช็อกจักอ่าสิบนาทีเนาะครับ ช็อกไว้เลยปล่อยไว้เลยครับจั่งใดมันก็บ่อืดเพราะว่ามันเป็นน้ำเย็นเนาะครับ ความร้อนที่เฮ็ดให้มันอืดครับผม น้อยน้อยก็พอพอให้แบบ อิหยังเราบ่ติดกระทะเนาะครับ จากนั้นเราก็ โอ้ อันดับแรกครับผม เอากระเทียมลงก่อนใส่หลายบ่กระเทียมบ่มักหลายติเนาะ อืม
กระเทียมลงจ้ะ ผัดกระเทียมให้หอมหอมแล้ว
หอมเราก็หมูลงครับบัดนี้
หอมกระเทียมแล้ว อ๋อได้ที่แล้วค่ะ
ผ่อนไฟลงจะหน่อยเสร็จแล้วครับผมแล้วก็เครื่องปรุงครับอันนี้
เอ้ย
อีกบ่
นี่ก็ได้ อืม ใส่เครื่องปรุงธรรมดาเลยนะคะ
นี่ก่อนนี่
แล้วก็จิ้มเอาหนึ่งก็ได้ ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อให้มันตัดจังหน่อย ก็ได้
ตามไม้ปะ
ใส่ใส่ปรุงเลยบ่ อะไรแบบใส่หวานหวาน อืม พอกินแค่ผัดกะเพราเอง
สีแม่งสีแม่งยังมาดูน่ากินมั้งครับต่อไปเราจะสิ ใส่พริกนะครับ แล้วก็ใบกะเพราขาดบ่ได้เพราะว่าผัดกะเพรา
เออ
เพิ่มไฟแห้งทรงจังนะครับให้ความหอมมัน
หอมใบกะเพราเลย
แม่นครับกะเพรา พริกเราก็บ่มีแล้วเนาะ
เรียบร้อยนะจ๊ะ บุ้ย เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ
ครับผมก็เสร็จแล้วครับไปครับผม ไปให้ อีหลาน้อยซิมครับผม
<laughs> จ้ะ <laughs> ซิมก่อนค่ะสปาเกตตีอิหยังก็ กะเพรานะคะ <laughs> ไม่เคยกินจักเทื่อเลย เส้นก็ เป็นนุ่มๆรสชาติก็
กับผัดกะเพราหั่นล่ะเนาะ
ก็กะเพรา
แต่มันกินกับเส้นสปาเกตตี้แล้วอารมณ์รู้สึกมันเป็นจั่งใด
<laughs> อืม อารมณ์แบบว่า บ่ได้กินกะเพราใส่ข้าว อืมก็จะมีเส้นเข้ามาเพิ่มเข้ามาถ้าเบื่อกะเพราก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้เลยเนาะ
อืม
อืม อืม
ไปเอาละส่ำนั้นล่ะพี่น้องอยากนำ
<laughs>
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ช่อง My On ก็ เอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันเนาะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้ในครัวได้ครับผม พู้นนะครับซดเอาซดเอาเลยครับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวมีโอกาสข้างหน้าก็สิมาแชร์ประสบการณ์การเฮ็ดกับข้าวหรือ เคล็ดลับหรือวิธีการต่างๆกับคุณเคมีนะครับผมครูน้อย วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม
สวัสดีจ้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ครับผม อ่า เส้นมันก็สะเด็ดน้ำหมาดๆแล้วเนาะครับ เราก็ใส่ถุงเลย พลาสติก ถุงพลาสติกใส่นี่ล่ะเรา กินอีกหลายคาบครับผม
โอ้ ห้าร้อยกรัมแม่นบ่ฮึ
แม่นถุง
ถุงหนึ่ง อืม
ถ้าผู้ใดอยากสะดวกก็มีถุงหกคูณเก้าเนาะครับ ก็จัดไว้เลยแต่ละออเดอร์ออเดอร์ ยามนั้นเราก็หยิบมาเป็นถุงเลย แต่อันนี้บ่มีครับ มีแต่ถุงใหญ่เลย ถุงตัวนี้ก็
<chuckles> เอามาอบต้นไม้เนาะค่ะ
ถุงอบต้นไม้
<chuckles>
ก็มีประโยชน์ได้
ถุงใส ถุงละบาทสองบาท ถุงใส่ปลาแดกบ้านเราล่ะค่ะนี่
ครับผม โอ้ ได้หลายเลยอะเนาะ
โอ้ โคตรหลายเลย
อืม
หลายเยอะมาก พู้นน่ะ
อันนี้เราบ่ต้องเอายางรัดปากมันนะครับ เราก็พับไปเลยจั่งซี้
อ่า อือฮึ
เพื่อบ่ให้ความชื้นมันอยู่ในถุงหลายโพด
แล้วเราแช่ไว้ในช่องใดจ้ะ
บ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่ในช่องฟรีซนะครับ
ค่ะ
เราก็แช่ในอุณหภูมิตู้เย็นเลย
อ๋อ ปกติเนาะค่ะ
แม่นแต่แบบ
จ้ะ
ครับผมไปแช่ตู้เย็นเลย ครับผม ไว้อุณหภูมิตู้เย็นเนาะ ส่ำนี้ เรียบร้อยครับ